สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2023 นะครับ Fear and Greed Index 68 มา 2-3 วันแล้วนะครับ วันนี้หวยออกด้วยนั้นเพื่อน 71 นะผมซื้อ 90 เมื่อวานไปเซเว่น มีจักรยานเข็นมาขาย 715 ใบไม่ซื้อไว้นะครับเสียดายตังค์เพราะขายเกินราคาก็เลยไม่ซื้อดีกว่านะครับรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ทั้งหุ้นทั้งหวยทั้งคริปโตว่ากันไปนั้นเพื่อน เดือนที่แล้ว Bitcoin 700,000 กว่าบาทวันนี้ Bitcoin ล้านนิดๆนะครับ ใครที่กำลังติดดอยใครที่กำลังถือแบบเซ็งๆอดทนนิดนึง เทรนด์เป็นขาขึ้นนะส่วนใหญ่เนี่ยทั่วโลกตอนนี้วิกฤตธนาคารวิกฤตเงินเฟ้อคนหันมาถือสินทรัพย์ดิจิตอลมากขึ้นความมั่นใจกับ Bitcoin นับวันยิ่งมีมากขึ้นถึงแม้ระหว่างทางจะมีอุปสรรคนะครับข่าวในเรื่องของนโยบายรัฐเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันอาจจะไม่เอื้อให้อุตสาหกรรมคริปโตแบบปูพรมแดงให้เดินแบบ smooth นะครับมันอาจจะมีขรุขระบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยอย่าให้ความเหวี่ยงของราคาต่อวันต่อสัปดาห์ มาเล่นกว่าความรู้สึกเรานะครับเพิ่ม time frame มองระยะยาวเข้าไว้นะครับ สัปดาห์นี้เป็น สัปดาห์แห่งการเริ่มต้นปีใหม่ไทยอย่างเต็มรูปแบบนะครับ หลายคนพรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานหรือไม่ก็วันอังคาร คลิปวิดีโอนี้ก็จะมา ทำตัวเป็นกูรูนะครับมาให้กำลังใจเพื่อนๆมาเป็นเหมือนกับไลฟ์โค้ชแล้วกันนะครับ ก็ ทุกวันที่ผมทำวิดีโอเอาข่าวดีมาเล่าเอาข่าวไม่ดีมาเล่าเนี่ย ผมก็นึกถึงคนที่ดูทางบ้านตลอดนะครับคนที่ดูทางบ้านเนี่ย ชีวิตก็คงไม่ต่างจากผมนะครับทำงานเก็บเงิน ถือคริปโตถือหุ้นนะครับบางคนลงทุนทองคำด้วยอสังด้วยอะไรด้วยเนี่ย หลายคนพวกเราก็เหมือนกันนะครับหลายคนกลับไปทำงาน สัปดาห์หน้า งานก็อาจจะมีปัญหา นะครับคนทำธุรกิจธุรกิจก็อาจจะซบเซา บางคนมีหนี้สินนะครับบางคนเรียนไปทำงานไป ปัญหาต่างๆรอบตัวเนี่ยความเครียดมันเกิดขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับ อยากให้เพื่อนๆ พยายามปล่อยวางนะพยายามอย่าไปเครียดมากกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ โฟกัสในเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง โฟกัสในเรื่องของการปูทางชีวิตให้กับตัวเองนะครับอย่าไปมองคริปโตบางทีผมเอาข่าวมาเล่าเนี่ยวันนี้มีข่าวดีมากเลยครับเหรียญนี้เหรียญนี้ โอกาสน่าจะสดใสนะครับ อย่าไปทุ่มสุดตัวอย่าไป ฝากอะไรไว้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบ 100% นะครับพยายามกระจายความเสี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อุตสาหกรรมคริปโตเป็น อุตสาหกรรมใหม่เป็นโลกใบใหม่นะครับแน่นอน อุปสรรคมันต้องมี แน่นอนสิ่งที่ไม่คาดฝันมันต้องเกิดขึ้น อย่างที่ผมเคยโดนมากับลูน่าเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะนั้น คือที่พูดเนี่ยผมเป็นห่วงนะเป็นห่วงว่าคือคนที่เข้ามาดูช่องผมและดูทุกช่องเนี่ย เป็นหลายกลุ่มนะครับบางกลุ่มเป็น VI บางกลุ่ม เป็นสายลองบางกลุ่มสาย short บางกลุ่มลงทุนรายวันรายนาทีรายชั่วโมงนะครับคือหลายคนเนี่ย มุมมองย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อยากให้หลายคนเนี่ย เป็น VI มากกว่าอยากให้หลายคนโฟกัส ถึงระยะยาวมากกว่านะครับวางแผนชีวิตให้ดี AI ก็เข้ามาทุกวันนะครับคนที่ตามในเรื่องของคริปโตเนี่ยตามในเรื่องของ AI เราเห็นแล้ว สิ่งต่างๆที่จะมาแทนอาชีพของพวกเราเนี่ย นับวันมันยิ่งใกล้เข้ามานะครับเราเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยถึงแม้ป๋าอีลอน มัสก์บอกว่าอยากให้หยุดพัฒนา AI สักพักหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับการพัฒนาเนี่ยมันหยุดยั้งไม่ได้เพราะนั้น หลายคน จะต้องวางแผนชีวิตให้ดีนะครับในอนาคต เราอาจจะต้อง หันไปเปลี่ยนอาชีพหรืออาจจะต้องทำหลายๆอาชีพซึ่งทุกวันนี้เห็นได้ชัดนะเพื่อนผมเนี่ยทำอาชีพเดียวไม่พอแล้วนะครับถึงเวลาสิ้นเดือน ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านมาเนี่ยกว่าจะเงินเข้ากว่าจะสิ้นเดือนเนี่ยช้าเหลือเกินแต่ถึงเวลาพอเงินเข้าปุ๊บมันออกเร็วมากนะครับเพราะนั้นวางแผนในเรื่องของการลงทุนให้ดี ไม่มีกูรูคนไหน จะเก่งกว่าเรานะครับไม่มีกูรูคนไหนจะรู้ว่าควรจะลงทุนเท่าไหร่ควรจะใช้เงินเท่าไหร่เรารู้ดีที่สุดว่าเราควรจะกระจายความเสี่ยงอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ การใช้เงินก็เช่นกัน เพื่อนๆผมที่เป็นรุ่นน้องบางกลุ่มเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าเป็นห่วงนะครับแอปพลิเคชันต่างๆเราสามารถ แอปพลิเคชันช้อปปิ้งแอปพลิเคชันอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย มันเป็นเครื่องมือดูดเงินที่เร็วที่สุดนะครับมันเป็นดาบสองคม เราสามารถซื้อของได้24ชั่วโมง365วัน สมัยก่อนก่อนที่ ออนไลน์แบบอีคอมเมิร์ซเข้ามาเนี่ย การจะไปซื้ออะไรสักทีมันต้องไปในแหล่งนั้นนะครับถ้าจะซื้อคอมก็อาจจะต้องไปพันทิปซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปบ้านหม้อไปคลองถมบ้างอะไรบ้างเนี่ย สมัยนี้ เราสามารถ ให้ของขวัญกับตัวเองได้ทุกวันแกะกล่องได้ทุกวันรุ่นน้องผมบางคนซื้อของสัปดาห์หนึ่ง5ชิ้น10ชิ้นเนี่ย แกะของขวัญทุกวันให้รางวัลกับตัวเองทุกวัน มากไปก็ไม่ดีนะครับ ก็ ระวังในเรื่องของการใช้เงินนิดนึง บางคน พอเข้าทำงานปุ๊บพอได้บัตรเครดิต ก็เข้าไปอยู่ใน วังน้ำวนของการใช้หนี้นะครับผมเองสมัยก่อนตอนที่เพิ่งเริ่มชีวิต ก็เคยเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้ใครเป็นอย่างนั้นนะครับ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐใครที่เป็นหนี้อยู่ก็อดทนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคน บริหาร ความเสี่ยงให้ดีปูทางชีวิตให้ดีนะครับ โลกโซเชียล บางทีเราเปิดโซเชียลเนี่ย มันก็ เป็นทั้งดาบสองคมนะครับเราเปิดมาเห็นชีวิตคนนี้ก็ดีกว่าคนนี้เรียนเก่งกว่าคนนี้ขับรถสวยกว่ามีบ้านหลังใหญ่กว่า แต่งตัวดีกว่านะครับ บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกด้อยค่าตัวเอง นะทั้งที่ ความเป็นจริงของแต่ละโพสต์ที่เราปัดขึ้นเนี่ย จริงๆชีวิตจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันส่วนใหญ่เป็นภาพลวงตานะครับชีวิตจริงของพวกเขา เบื้องหลังเนี่ยมันไม่ได้สวยงามอย่างเบื้องหน้านะเพราะนั้น อย่าให้โลกโซเชียลมาบั่นทอนชีวิตเรานะครับ เช่นกันโลกโซเชียลวงการคริปโตนะบางทีเราเห็นข่าวนี้โอ้ยเหรียญนี้จะไป 10x 20x เห็นเขาลงทุนได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้เนี่ยอย่าเอามาเปรียบเทียบกับตัวเรานะครับเราคือกูรูของเราอย่างที่ผมเป็นกูรูวันนี้ผมก็เป็นกูรูให้ตัวผมเองนะครับ บางคนบางครั้งเนี่ย ไปฟังข่าวแล้ว อาจจะเพิ่งเข้ามาลงทุนนะครับแล้วแบบ ในชีวิตเนี่ยไม่ได้มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการบริหารสินทรัพย์เลยเนี่ย บางทีการก้าวเข้ามาเนี่ย มันจะต้อง ระวังให้มากเพราะอาจจะบาดเจ็บได้ง่ายมากๆนะครับในวงการในทุกวงการทั้งหุ้นและคริปโตเนี่ยคุณอาจจะบาดเจ็บโดยที่ คุณกำลังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแล้วคนนู้นเขาได้ดีทำไมคนนั้นเขาได้ดีนะครับแต่ บางครั้งถือเหรียญเดียวกันเนี่ย time frame ในการซื้อการขายก็ไม่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงแต่ละคนก็มีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานไม่เท่ากัน เพราะนั้นใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามาในวงการ ค่อยๆเริ่มนะครับค่อยๆก้าว อย่าหวังที่จะรวยข้ามคืนอย่ามองอะไรที่มัน เกินจริงนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับการสร้างความมั่งคั่งเนี่ย มันข้ามคืนมันก็ดีถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแต่แน่นอนส่วนใหญ่พออะไรที่ได้มาเร็วส่วนใหญ่มันก็ไปเร็วนะเพราะนั้น พยายาม อย่าให้สิ่งต่างๆบนโลกโซเชียลมาหลอกเราว่าไอเนี่ยเขามีความสุขจริงไอเนี่ยเขาทำเงินจริงไอเนี่ยเขาไป 10x 100x จริงนะครับ เก็บให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยมันจะมีฝนมีพายุมีอะไร อีกเยอะไหม โดยเฉพาะในเรื่องของ AI เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ก็เรียนตรงๆว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้ว <laughs> อยากจะถามเพื่อนๆว่าการที่ผมออกมาพูดเตือนสติทั้งผมแล้วก็ เตือนสติเพื่อนๆเนี่ย เป็นคลิปวิดีโอที่อยากดูกันหรือเปล่านะจะได้ทำมากขึ้นนะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เชื่อว่าพอทำวิดีโอเสร็จจะนึกขึ้นได้ว่าโอ้น่าจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่อยากจะฟัง feedback ก่อนนะครับ คิดไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม